ดาวทำอะไรอ่ะ
มึงจะรีบอะไรมึงอะไรของมึงเนี่ยมึงไม่คิดจะช่วยจัดงานเลยเนี่ย
อืม
เครื่องราง
ทำอะไรเนี่ยฮะ
เครื่องรางของขลังครับคุณแม่
เครื่องรางของขลัง
อะไรของเองฮะ
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยพี่
หลวงปู่โตะ
แหมถ้าอย่างนั้นนิมนต์หลวงปู่โต๊ะไปประทับอยู่ด้านนู้นค่ะ
เล่นแล้วใครอย่ามาวางกินมาหลวงปู่โตะนะ โอ้
เขามาทวงโต๊ะจีนเขากลับเปล่า
ไป
หลวงปู่โต๊ะจีนป่ะเนี่ย
ไปเลยทำเป็นเรื่องเล่นกันไปได้พวกเองเนี่ย
เร็วๆเข้าพี่
แขกผู้ใหญ่มาเยอะแล้วใช่ไหมลูก
เยอะแล้วค่ะคุณ
ใช่
เดี๋ยว
หญิงป้า
ค่ะป้า
ช่วยแม่รับแขกนะลูกนะ
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญนะคะ
ได้ค่ะ
มาหรือยังนะ
เร็วลูกเร็ว
เดี๋ยวขันหมากเตรียมเลยนะเตรียมตัว
ค่ะคุณหญิงป้าเจ้าสาวแต่งตัวอยู่ค่ะ
คุณแม่กลับบ้านได้ไหมคะ
เงียบเงียบเข้าไว้ลูก
มันน่ากลัวคุณแม่
เดี๋ยวถ้ามามีอีกงานหนึ่งมึงซื้อเสื้อเกาะกันเลยนะ ยิงกันทุกวันทุกงานจริงๆ
คุณหญิง โอ้โห ตกใจแรงมากเลยค่ะ คุณหญิงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่มีอะไร
ค่ะขอบคุณนะคะอีฉันเกรงใจ ค่ะ
เกรงใจเหรอคะ
ค่ะ คุณหญิงวันนี้แต่งตัวสวยเปลี่ยนคอลเลกชันใหม่แล้วคะ
เปลี่ยนคอลเลกชันใหม่ให้ค่ะ
ค่ะ
คุณหญิงมาริวันคะ
ว่ายังไงคะ
เราจะต้องพูดคุยกันสักนิดนึง
ค่ะ
งานนี้ขออนุญาตไม่ช่วยสองนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณหญิง ไม่เป็นไรค่ะ
บังเอิญว่าเอาเงินไปทำประกันให้ลูกหมดแล้ว
เข้าใจค่ะเข้าใจเชิญ VIP ด้านซ้ายเลยค่ะ
นั่งตรงนู้นยัง
เชิญค่ะ
อีหนูรับแขกหน่อย
ปลอดภัย
เชิญค่ะคุณ
เชิญค่ะ
ลูก
ป้า
เชิญ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
เชิญ
ที่เดิมค่ะที่นะลูกนะ
ขอบใจนะขอบใจ
ปลอดภัยค่ะ
กินข้าวกันแล้วนะ
ไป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 เว้ย
อ้าว นี่พ่อแสงพ่อเสือใช่ไหม
ครับครับขอปรึกษาอะไรหน่อยนะครับ
ว่ายังไงจ๊ะ
เดี๋ยวเสร็จงานนี้ขออาศัยอยู่ด้วยคนนะครับ
ทำไมล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวแต่งอีกจะได้ไม่ต้องไปไปมามาครับ
พอและรอบสุดท้ายแล้วจ้ะ
สุดท้ายแล้วนะ
แหมหยอกเก่งนะเนี่ย
ครับผม
แล้วคุณพี่สัจจาไม่มาหรือ
อ้าวเมื่อกี้ก็เดินด้วยกันแป๊บๆนะไปไหนซะอีกแล้ว
นี่ถ้าไม่มาฉันน้อยใจแย่เลยนะ
เดินมาพร้อมกันไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
มาครับมาพี่สัจจา
เนี่ย
พี่
เออ
เร็วๆสิ
แกอยู่ไหนเนี่ย
อะไรวะ
งานเขาจะเริ่มอยู่แล้วเนี่ย
จะเรียกอะไรกูนักหนาเนี่ย โอ้โห มึงก็รู้อยู่
นิมนต์หลวงพ่อเข้ามา
ช่วงนี้กูไปไหนมาไหนเนี่ยมันเดินลำบาก
อืม
ไม่ได้ตัวเปล่าเล่าเปลือยแล้ว
เออ
นี่ก็ขยันตามเหลือเกิน แล้วกูถามจริงเหอะ
ทำไม
ไอ้ใสนี่นะเขามีงานอะไรก็เชิญแต่กูเชิญแต่กูหรือไง ไม่คิดจะเชิญคนอื่นบ้างเลยหรือ
เออ
แล้วเรื่องนี้กูตาทิพย์อยู่คนเดียวเลยเหรอ
จะเห็นอะไรอีกแล้ว
มึงไม่เห็นกันเลยอ่ะ
ไม่เห็นแล้ว
ตีนบังตา
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะคุณหญิง
แหมถ้าคุณพี่ไม่มาอีฉันน้อยใจแย่เลย
จะไปน้อยใจได้ยังไงพี่ต้องมาสิงานแต่งหลานชายทันที
ค่ะ
นี่วันนี้งานแต่งหลานชายใช่ไหม
ค่ะคุณพี่
พี่มีวัตถุมงคลมาให้ด้วย
โอ้ยเป็นเกียรติมากเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
แต่ว่าพี่ขอถือไว้เป็นสิริมงคลกับตัวเองก่อนละกัน
ตามสะดวกค่ะ
คุณหญิงขามีที่ว่างๆที่ไหนนั่งสะดวกสะดวกบ้างไหมนะ
เอาเป็น VIP ด้านซ้ายค่ะ
ไปทางโน้นดีกว่านะ
ทางนี้ค่ะคุณลุง
ค่อย คุณหญิง
ค่ะ
ไปที่เดิมดีกว่า
ตามสะดวก เป็นอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยว อะไรของแกเนี่ยหลอกแหลกฮะเป็นอะไร
อะไรเล่า
เป็นอะไรกันเป็นอะไร ฮันน่ะ แกอย่าบอกนะไอ้ตัวเก่าอะ
ตัวเก่าก็มีตัวใหม่ก็มา
อุบ้า สองตัวเลยเหรอแกอยู่กับข้าแกไม่ต้องกลัวเลยทั้งนั้นนี่เดี๋ยวถ้าเป็นผีเด็กจะเตะให้กิ้งเป็นผีผู้หญิงจับปั๊มทำเมียแม่งเลย ไหนอยู่ไหน
อย่าพูดอย่างนั้น
เฮ้ยถ้าฉันเจอมันจะตบใส่หัวทิ่มเลย
อย่า
แกคอยดู
อย่า
เฮ้ย
ไป
มันอยู่ไหน
เฮ้ยมันยิงแล้ว
ไม่ใช่ มันไปยัง ยังไม่ไปอีกเหรอ มันต้องเจอคนอย่างข้าไอ้พวกเนี้ย
มันยิงอีกแล้ว
ยังไม่มีใครยิง
คุณหญิงครับถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มงานนะครับเดี๋ยวเสียเลิกเสียยามครับ
คุณหญิงคะ
ค่ะ
พี่ว่างานนี้ก็มีคนตายนะคะ
พูดอะไรเนี่ยคุณพี่
เชื่อพี่สิ
โอ้ยเสียเลือกเสียยามอุตส่าห์จุดประทัดเปิดงานให้แล้วขอบใจนะ
อย่า
ครับไม่เป็นไรครับ
อ้าว ไอ้หนู
ผีนี่ฉีดฟอร์มาลีนเล่นทำไมแล้วฉีดโบท็อกซ์
เริ่มเลยลูก
หายตบสโบถอกไหลหมดแล้วมั้งเนี่ย ไหลอยู่ที่ปากแล้ว
ไอ้หนูไปให้พ่อก่อนเลยลูก
แล้วฉีดฟอร์มาลีนไอ้ผีตัวนี้ฉีดโบท็อกซ์
ยิ้มเยอะๆหน่อยได้สวยๆครับ
นายใหญ่ เปลี่ยนใจยังทันนะลูก
ไม่เปลี่ยนแล้วครับพ่อ
เอา เลือกแล้วก็ขอให้มีความสุขกับความรักครั้งนี้
ครับ
ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ถ้าลูกกูเป็นอะไรไปกูฆ่ามึงตายแน่
คุณพี่ พูดอะไรนักหนาคะเนี่ยไปลูกไปพาแม่ขึ้นไปสิ
ไม่เป็นไร
มา พ่อใหญ่
ครับ
แม่ดีใจด้วยนะลูกนะดูแลแพรวพันธุ์ให้ดีนะลูก
ครับ
แพรวเอ้ยเป็นฝั่งเป็นฝาเลยนะลูกนะพี่ใหญ่เขารับปากกับแม่แล้วโชคดีนะลูก
ยิ้มสิยิ้มเยอะๆยิ้มสวย
คุณแม่
คุณเล็ก
ก็ยิ้มเยอะๆ
อ้าว
เชิญครับ
เออ
พ่อเล็กมา
นี่แหละ
อ้าว
พอดีเลยลูกมาแล้ว
แต่เล็กลูก
ตื่นแล้วนะ
หายไปไหนมาเนี่ย มายินดีกับพี่ใหญ่หน่อยพี่ใหญ่จะมีครอบครัวฝั่งเป็นฝาแล้วเป็นพี่น้องกันต้องรักกันไว้มาลูกมา ไอ้ใหญ่ ไปคุยกับกูข้างนอก เล็ก เล็กเดี๋ยว
พี่ใหญ่
เล็ก
เราขอนะคะอย่าไปเลยนะ
ลูกมีอะไรกัน
อะไรกันวะแพลวมีอะไรอ่ะพี่จำเป็น
อย่าไปเลย เรากลัว
มีอะไรกันลูก
พี่ใหญ่
อย่าเลยพี่ใหญ่
คุณแม่ไปไหนลูกออกจากพิธี
พ่อเดี๋ยวผมมา
ขอร้องอย่า
ไม่ได้
เดี๋ยวพี่มา
ไปนะคะ
ใหญ่ใหญ่ไม่ได้ลูกใหญ่
คุณใหญ่
เฮ้ยไอ้ใหญ่ไอ้ไฟไอ้ใหญ่ตามมาแล้วคุณหญิงไปเร็วเร็วเร็ว
ไปแล้วพี่
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อเล็กพ่อใหญ่
ไอ้สิงไอ้เสือ ใหญ่ไปเล็ก ไปลูกไปลูก
โอ้ ไอ้ใหญ่รอด ใช่จะเป็นเราสมัคร โอ้โหเวลามาเชิญกูมา <laughs> เวลากลับวิ่งแนบทั้งโคตร นี่ก็4 คูณ 100โอ้ยสัจจาจะไปคิดอะไรนะมันเป็นแค่ภาพลวงตา มันไม่ใช่ความจริงมันไม่ใช่ความจริงสิ่งรอบๆข้างเรามันไม่ใช่ความจริง ไปแต่งงานเขาดีกว่า จะไปไหน
กูไปด้วย
เขาไม่ให้ผีเข้า ผีเข้าไม่ได้
ผีเข้าได้
เข้าไม่ได้
มึงก็อย่าขมิบสิ
ไอ้ผีจังไร
เป็นเพราะมึงใช่ไหม
ใช่อะไร
ไอ้เหี้ยนะตบกูไม่ปานีเลย
ฉันไม่เคยรู้เรื่องเลย
ไปฉีดโบท็อกมาพันยูตบซะเหลือ80เลย
ฉันไม่เคยรู้เรื่องเรื่องนี้นะ
หน้าฉันกำลังโกรธเธออยู่
เธอโกรธฉันเลยเหรอ
ฉันโกรธเธอแล้ว
หน้าเธอตึงอย่างกับหนังตีนฉันเลย
กูขยับคิ้วไม่ได้
จริงๆคุณโกรธแล้วใช่ไหม
ฉันโกรธแพรว
แพรวไม่ได้ตั้งใจ คุณออกจากร่างกายแพรวไป แพรวไม่ได้รักคุณ
ฉันรักแพรว
แพรวไม่ได้รักคุณ
แต่ฉันรักแพรว
คุณเล็กแพรวไม่ได้รักคุณเลิกกักขังแพรวไว้ในหม้อได้แล้วออกไป
ลงไปนั่งทำเหี้ยอะไรในหม้อ
คุณเล็ก
ฉันไม่เล็ก
คุณเล็กแพรวไม่ได้ชอบคุณ
ฉันไม่เล็ก
โอ้ยแพรวไม่เคยชอบคุณ คุณเล็ก แพรวสู้นะ แพรวสู้นะ
แพลวกินติ่มซำมาเหรอ
คุณเล็ก เมื่อคุณเล็กไม่ได้รักแพรว คุณเล็กทำกับแพรวอย่างนี้ทำไม
ไม่
ทำไม คุณเล็กทำกับแพรวอย่างนี้ทำไม
แพลว
คุณเล็ก
ถ้าทุบฉันอีกที กูถีบ
คุณเล็กถามเพื่อนคุณเล็กสิ
ว่า
ไม่มีบทกับเขาเลย
กูไม่มีบท
แต่กูว่ามีนะ ปากมึงอะมี ไปมานานแล้วสิท่าเนี่ย
ไปนะแพร
กูใส่นัดกูโล่งเลย ไม่ไป
ฉันจะพาเธอ
แถวไม่พา อุ๊ยร้อนร้อน
สัตว์ของปลอม ถ้าเธอแต่งงาน วันนั้น มัน จะต้องมีคนตาย
ไม่ ไอ้ ไอ้ เหี้ย
ไปเกิดดีกว่า